ต้องเดินเดินตามวิถีทาง network หนังสือเอกสารต่างๆเนี่ย ครั้งต่อไปเนี่ยใครอยากที่สำเร็จนะครับให้มีจุดตรงนี้ ให้มีนะครับอุปกรณ์และก็ในของกลุ่มของทีมอะไรต่างๆเนี่ยให้มีในกระเป๋าอย่าขาด เพราะเพื่อนๆจะใช้ในการประเมินกับองค์กรได้เพื่อนๆนั่งคุย upline เพื่อนๆเอาเอกสารหนังสือ work plan เนี่ยสามารถประเมินกับ downline ได้ ก๊อปปี้เลียนแบบทำซ้ำเหมือนกับหลักการผลิตแกน เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเป็นรูปธรรม เพื่อนๆครับประเมินไม่ได้ เพราะคนที่ทำมืออาชีพสามารถตรวจสอบประเมินผลได้ เชื่อไม่เชื่อ และถ้าเพื่อนๆตรวจสอบประเมินผลไม่ได้นั่นคือทำอาชีพเราจะไปไหนกันดีเราจะไปติดอัน comeback ตรงไหนกันดีเราจะไปหายอดนะครับที่มันเหลืออยู่ตรงนี้ขึ้นตำแหน่งตรงไหนกันดีแล้วเดี๋ยว upline จะไปช่วยติดให้ แต่ถ้าเรามืออาชีพเนี่ยสามารถตรวจสอบว่าสิ่งที่ต้องทำ Goal Reality Option หรือ Well จุดที่คุณยืนอยู่วันนี้วันนี้วันที่สิบสองเหลือเวลาอีกสิบแปดวันเนี่ยเราจะมีแผนดำเนินการยังไง downline นะครับจะมีแผนวิธีการจะสร้างใครขึ้นมาตั้ง O ว่าเป้าหมายฉันจะเป็น bronze bronze มียอดเท่าไหร่หมื่นหมื่นห้าแล้ว เค อาร์ ก็คือ K เอ่อ เอ่อ Key Result ก็คือเราจะสร้างผลลัพธ์จะสร้าง X ได้กี่ X หรือจะจะจะสร้างบลอนเพื่อจะแหน่งแพลตินัมอะไรต่างๆกี่บอลแล้วก็ เค เอ Key Activity ก็คือเราจะทำที่ไหนเมื่อไหร่กับใครเวลาไหนลงตารางในหนังสือ work plan เลยอยู่นี่แหละ ผมคุยผมคุยแบบลึกแต่ไม่ไม่ลง มากเหมือนน้องพี่ในเมื่อวานจริงๆเนื้อหาดีมากแต่ว่านะครับ detail ตัวนี้ มันจะใช้เวลา นะครับต้องไปปรึกษาส่วนตัวหรือจัดกลุ่มเพราะผมใช้สไตล์นี้ในห้าค้นหา ผมจะใช้สิ่งที่เรียนจากเอสตาร์มาก็คือใช้บทเชิญ อยู่ที่ไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ บทเชิญที่ upline สอนของเพื่อนๆเพื่อนๆต้องท่องให้จำท่องให้จำเพื่อนๆเป็นเจ้าของกิจการแต่เพื่อนๆต้องทำแบบลูกจ้างท่องให้จำให้จำให้จำไม่จำพักเที่ยงทำงานอยู่หรือนอนอยู่ตื่นขึ้นมาปุ๊บต้องท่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 องต้องใส่ใจกับมันต้องมีวินัยกับมันต้องรู้ให้ได้รู้ให้ได้แล้วเพื่อนๆจะนำไปใช้บุญแบบมืออาชีพได้ มันจะเกิดทักษะมันจะเกิดความชำนาญหรือผู้เชี่ยวชาญเกิดขึ้น พอได้นี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเพื่อนๆครับรายชื่อที่มีอยู่ที่เพื่อนๆเขียนอยู่นะพ่อกำจัดพัฒนาเอาคนที่นะครับเพื่อนๆเรียนมาแล้วนะเช็คสปามิเช็คเพี้ยนเนี่ยพอได้เสร็จแล้วปุ๊บเปิดใจ คอร์สที่เปิดใจตรงนี้พาเข้าคอร์สวายเลยพาเข้าคอร์สวายเลยหรือถ้าที่ไม่วายเนี่ยนะครับจัดอาจจะใช้เวลาเอ่ออาจจะเอ้ยมันไกลหรืออาจจะใช้เวลานานหลายเดือนเพื่อนๆก็ พา upline ไปพูดคุยเกี่ยวกับแนวคิดวิสัยทัศน์อะไรต่างๆเรื่องราวของชีวิตต้องฝึกพูดเรื่องราวของชีวิตอย่าคุยเรื่องการขายอย่างเดียวการเปิดใจแล้วแต่จะไปเปิดใจการขายจะไปเปิดใจ วิสัยทัศน์แนวคิดมุมมองเนี่ยอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะรู้ว่าสถานการณ์ตอนนั้นนะจะเอาอะไรก่อนขึ้นอ่อนหลังนี่คือประสบการณ์ แต่ตอนนี้เราต้องรู้ก่อนว่าถ้าขึ้นคนมาตรงนี้เหมือนน้องพักพลบอกเมื่อกี้ว่าเข้าคอร์สวายเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงความคิดได้ตลอด หลังจากนั้นงาน success รีบไปซื้อบัตรสิ เพราะเดี๋ยวบัตรเนี่ยมันเป็นบัตรที่สำคัญและยิ่งใหญ่เราได้ไปดูกิจการของเราว่ามันเติบโตขนาดไหนแล้วใช่ไม่ใช่ หลังจากนั้นเสร็จแล้วระบบออนไลน์นะครับที่ในกลุ่มในทีมที่ตั้งกลุ่มสร้างนะครับธุรกิจสอนอะไรเนี่ยเราก็ต้องมีทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ หลังจากนั้นขึ้นไปไหนต่อไปห้อง meeting ห้อง meeting เนี่ยทำให้เกิดอะไรขึ้น ทำให้เกิดยอดทำให้เกิดการขายปิดสมัคร สายสัมพันธ์เจอผู้นำแล้วได้ขึ้นคนมา restart เพื่อที่จะนะครับมารับรู้เรื่องราวแห่งโอกาสและการตัดสินใจส่งพลัง หลังจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็วนมาตรงนี้ เห็นไหมครับเพื่อคัดกรองคัดกรองตรงนี้จะเป็นผู้บริโภคจะทำเสริมแบบเล่นๆหรือจะทำธุรกิจเพื่อนๆก็สามารถเป็นกลวยคัดกรองได้ เราจะได้คัดตัวผู้เล่นได้ว่าเฮ้ย ต้องหาคนที่ทำธุรกิจแล้วเราไม่ทิ้งคนบริโภคเราไม่ทิ้งคนที่เป็นนักขาย ได้มาตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยฝึก Get Start ก็ต้องเข้าฝึก ในกระดุมห้าเม็ดแล้วก็ train trainer เพื่อฝึกของตัวเอง เห็นไหมครับ product ต้องเรียนรู้สร้างท่อวันนี้ผู้นำสอนเรื่องการสร้างท่อแต่ในท่อมันว่างเปล่ามันก็ขึ้นตำแหน่งสูงไม่ได้มันต้องเอาน้ำใส่ท่อน้ำในท่อนั่นคือสินค้าต้องเก่งสินค้ารู้จักรู้ค่ารู้ใช้ แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยต้องมาฝึกในการไปเปิดใจ คอร์สที่พระพลจัด เทคนิคการเปิดใจเพราะบางคนกลัวอยู่ คอร์สอะไรแล้วแต่วันนี้ให้ upline บอกเพื่อนๆต้องเข้า พอได้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะกลั่นกรองเหลือผู้นำ พอผู้นำเสร็จแล้วปุ๊บจะได้เจอแกนนำ แกนนำนี่ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสองปี แล้วเป็นแกนใน แกนในแกนนำผู้นำ แล้วก็เพื่อนๆครับคอร์สที่พัฒนาก็คือ Five Level Launch Quality การสร้างองค์กรขนาดใหญ่ที่เราจัดอยู่ตอนนี้ หรือ โอ เค เอส หรือในกลุ่มอะไรก็ได้ แล้วเพื่อนๆก็ loop ใหม่คนใหม่เข้ามาฝึกบทเชิญ รายชื่อที่มีอยู่แล้วก็คือวัตถุดิบผู้มุ่งหวัง แล้วก็นั่งเปิดใจใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเวลาตอนไหนก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์เพราะฉะนั้นเราต้องเดินตามมนุษย์ระบบอย่างนี้ นี่ผมให้ดูแล้วแต่ฟังก์ชันของเพื่อนๆแต่นี่ฟังก์ชันว่าเดินตามนี้นะ นี่คือวิธีทาง เราจะไปสู่เป้าหมายความสำเร็จด้วยกัน เอาไม่เอา
เอา
เอาไม่เอา
เอา
สู้ไม่สู้ ไปสู้เสีย
ไป